สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมยิ่งครับ ช่องดูพระดีครับ วันนี้ครับ ผมนำเหรียญที่หลาย ๆ ท่านอยากได้และรอคอยมานานแสนนานครับ นี่ครับเหรียญเปลวเทียนครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมครับ เหรียญเหรียญล้อพิมพ์เดิมของหลวงพ่อเดิมนะครับ ปีสองสี่แปดสามครับนี่ครับ นี่เลยครับแบบนี้เลยนะครับ กล่องอยู่ด้านหน้านั้นนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ชมว่ามีเนื้อมีกี่เหรียญนะครับ ในกล่องมีอะไรบ้าง ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ นี่เลยครับ กล่องด้านหน้านี่ครับ บรรจุหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ นี่กล่องแพ็กเกจจิ้งสวยงามครับ นี่เลยครับ พระครูนิวิตบุญญากรนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ สติกเกอร์ พี เอส จี เอ นะครับ ข้างกล่องนะครับ เหรียญเปลวเทียนหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รับลุ้นเนื้อทองคำด้วยนะฮะลุ้นเนื้อทองคำก็คือมีเก้าเหรียญ หมายถึงเก้าเหรียญอยู่คละอยู่ไม่รู้ว่าอยู่กล่องไหนนะครับนะอยู่อยู่อยู่ลังไหนนะครับ ก็วัดดวงกันไปนะครับ เผื่อได้นะครับ อ่า เป็นเหรียญเล็กนะครับ เหรียญเหรียญเปลวเทียนเนี่ยเป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ ขนาดอยู่ประมาณสองเซนครึ่งนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวแกะให้ชมเลยแล้วกันครับ ไปไปชมพร้อมกันครับ ลองแกะดูเลยครับ มาครับ แกะชมเลยครับ หุ้มพลาสติกใสนะครับ กันรอยสวย กันรอยอย่างดีเลยนะครับ นี่เลยครับหนึ่งร้อยเหรียญบรรจุในอยู่ในกล่องครับ บรรจุอยู่ในกล่องนี้เรียบร้อยแล้วครับ กล่องขนาดเล็กนะครับ กล่องขนาดเล็กเพราะเป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ นี่เล็กกระทัดรัดเลยนะครับ ขนาดเหรียญนั้นสองสูงความสูง สองจุดห้า เซนนะครับ เล็กนะครับน่า น่าเก็บสะสมเป็นอย่างมากนะครับ ทุกกล่องนะครับ ทุกกล่องนะจะจะซีลด้วยสติกเกอร์แบบนี้ครับ นี่ เหรียญเปลวเทียนวาระ เก้าสิบเก้า ปีดำริจะสร้างโดยหลวงพ่อพัฒน์นะครับ หลวงพ่อดำรินะครับดำเนินงานโดยป๋องสุพรรณนะครับทีมงานป๋องสุพรรณ ทุกกล่องจะเป็นแบบนี้ฮะ ซีลเดิมๆนะครับ ในนี้นะครับมีเนื้อเงินนะครับ เขาไม่ได้การันตีว่ากี่เหรียญแต่มีอย่างน้อยหนึ่งเหรียญนะฮะอย่างน้อยมีหนึ่งเหรียญอยู่แล้วนะครับ บางกล่องนะฮะแกะก็เจอ สามสี่ เหรียญก็มีเอาง่ายๆว่า การันตีหนึ่งเหรียญแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเหรียญตัวอย่างนะเหรียญตัวอย่าง เหรียญตัวอย่างนะเหรียญตัวอย่างที่เป็น ชุดอยู่ในชุดแถมยกลังมาให้แล้วกันนะครับมีอยู่สี่เหรียญนะครับเดี๋ยวเอาให้ชมกันนะครับไปชมพร้อมกันครับ นี่ครับผมสี่เหรียญที่แถมนอกลังนะครับผมแกะไปแล้วในไลฟ์สดนะครับจะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะฮะหน้ากากทองทิพย์แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเนื้อ เนื้อทองสตะนะเนื้อสตะนะครับเนื้อสตะแล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อทองฝาบาท นะครับทองฝาบาทนะครับนี่ แล้วก็ ก็จะมีเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะมาให้นะครับ นี่เป็นเนื้อนวะอันนี้ชุดนอกลังนะครับทุกชุดนอกลังนะครับ ส่วนที่เหลืออยู่ในลังนั้นเรามาลุ้นกันครับหนึ่งร้อยเหรียญที่อยู่ด้านหน้าของผมนี้นะครับ จะมีเนื้ออะไรบ้างแล้วก็มีเนื้อเงินมี ทองคำไหมนะครับนี่ครับหนึ่งร้อยเหรียญนี้นะครับนี่ นะครับท่านใดสนใจก็ทักทาย ไลน์นะครับแอด พระดีเมียด้านล่างหรือว่า กดติดตามไว้เลยนะครับในช่วงไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวเราจะมีมาให้แบ่งปันนะครับแบ่งปันในไลฟ์สดหรือว่าจะเป็น ปิดด่วนนะฮะหรือประมูลนะฮะ ก็กดติดตามไว้ครับรอเจอกันนะครับ ชุดนี้ครับชุดเปลวเทียนนะครับมีหนึ่งร้อยเหรียญนะครับที่ช่องดูพระดีครับ เจอกันทุกค่ำคืนครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ